สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wellness Know กับผมแพทย์จีนก้องเกียรติเสถียรอนันต์กุลที่จะนำทุกท่านเข้าสู่ศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยตัวของเราเอง เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้จนถึงอนาคตครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ เรียนจบจากคณะการแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ และมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้ ปัจจุบันครับทำงานด้านการแพทย์แผนจีนและแพทย์ฝังเข็มอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ จุดเริ่มต้นของผมในการมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ก็เนื่องจากในตอนที่เริ่มต้นทำงานด้านการแพทย์ใหม่ๆ ผมมีโอกาสได้พานักศึกษาไปออกหน่วยให้บริการรักษาโรคในชุมชน ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีโอกาสรักษาคุณป้าท่านหนึ่ง ที่มาด้วยอาการปวดเข่ารักษาด้วยการฝังเข็มครับ ซึ่งผมกับคุณป้าท่านนั้นก็คุ้นเคยกันระดับหนึ่ง เพราะว่าคุณป้าเขาเคยมารับบริการรักษาแล้วอยู่หลายครั้ง ซึ่งการรักษาการปวดเข่าด้วยการฝังเข็มก็ได้ผลดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ไม่ได้ช่วยให้คุณป้าเขาหายปวดเข่าได้ เนื่องจากว่าคุณป้าท่านนั้นน้ำหนักตัวค่อนข้างมาก จึงมีแรงกดทับที่ข้อเข่าค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยบอกคุณป้าไปว่า คุณป้าครับ ถ้าอยากหายจากการปวดเข่าและไม่ต้องเจ็บจากการฝังเข็ม ผมแนะนำว่าให้คุณป้าลดน้ำหนักเถอะ คุณป้าก็หันมามองหน้าผมครับ แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกกับผมว่า ป้าว่าหมอก็น่าจะลดเหมือนกันนะ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแต่อย่างใด ก็แค่อ้วนนิดหน่อยเองนะครับ แต่เมื่อได้ยินอย่างนั้นเราก็มีความรู้สึกบางอย่างอยู่ในใจเหมือนกัน เราเป็นคนบอกให้คนอื่นดูแลสุขภาพ แต่เราก็ยังไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีเลย จากนั้นนะครับ ผมก็เลยเริ่มต้น จริงจังกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง เริ่มต้นง่ายๆครับ ด้วยการลดน้ำหนัก นำความรู้จากการแพทย์แผนจีน และการแพทย์แผนตะวันตกมาผสมผสานเป็นความรู้แบบองค์รวม ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพ การลดน้ำหนัก ศาสตร์ชะลอวัย ด้วยหลักโภชนาการ สารอาหารการกินที่ถูกต้อง การปรับพฤติกรรมต่างๆ การออกกำลังกาย และการบริหารอารมณ์และจิตใจ เพราะการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีในปัจจุบันนั้น ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่เจ็บป่วย หรือไม่เป็นโรคแค่เพียงเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่บ่งชี้ว่าเรามีพื้นฐานสุขภาพที่ดีหรือไม่ เช่น รูปลักษณ์ภายนอก น้ำหนักตัว รูปร่าง สภาวะอ้วนลงพุง เราเคลื่อนไหวมันสอดคล้องสัมพันธ์กับรูปร่างของเราไหม สมรรถภาพของร่างกาย ปฏิกิริยาการตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามาเผชิญกับตัวเรา ความสามารถในการปรับตัวต่อสิ่งแวดล้อม อากาศ อารมณ์ต่างๆ ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายที่เป็นระบบเมตาบอลิซึม รวมถึงเรื่องของกระบวนการเผาผลาญของร่างกายเป็นต้น มีวิธีการและความรู้มากมายนะครับที่จะทำให้เรามีพื้นฐานสุขภาพที่ดีอย่างสมบูรณ์ ซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะมีความรู้ตรงนี้ได้โดยการกดติดตามชมช่อง Wellness Know นะครับและขอให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบ่อยๆเพื่อที่เราจะได้นำความรู้ในการดูแลสุขภาพของเราเองนะครับไปดูแลตัวเราเองตั้งแต่วันนี้จนถึงอนาคต Today Healthy Tomorrow Wellness แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ